เมื่อครูโอม renovate ห้องคอมและหาคอมเพิ่มให้เด็กๆ 15 เครื่องภายใน 1 ปี และนี่คือมหากาพย์ห้องคอมครูโอมนี่โคตรเอาเลยว่ะเนื่องในโอกาสครบรอบ 1 ปีที่ผมบรรจุ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมาก หากทุกคนดูจบคุณทุกคนสุดยอด วันแรกที่ผมเข้ามาบรรจุที่นี่ สิ่งแรกที่ผมเลือกจะทำคือการทำความสะอาดห้องคอมที่รกมากๆ และจัดการกับเอกสารเก่าที่ไม่ได้ใช้ โดยการคัดแยกกระดาษและนำไปขายกับรถรับซื้อของเก่า ต่อมาผมจัดการกับคอมเครื่องเก่าที่กองทิ้งไว้ โดยการเช็คว่ามันดีอยู่ไหม ถ้าคอมเครื่องไหนดี ผมก็จะนำไปใช้ในการเรียนการสอนต่อ ส่วนคอมเครื่องไหนที่ใช้งานไม่ได้แล้ว ผมก็เลือกที่จะนำมาเป็นสื่อการสอนฝึกให้เด็กถอดแล้วก็ประกอบ และแยกชิ้นส่วนจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ให้เด็กๆดูว่าข้างในคืออะไรบ้างและมีอะไรอยู่บ้าง หลังจากนั้นผมก็ตกแต่งห้องคอมด้วยไวนิลให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรายวิชาคอมพิวเตอร์และก็วิธีการคำนวณที่ผมออกแบบเอง และเงินที่ใช้ในการทำไวนิลก็คือเงินที่เอาเอกสารเมื่อกี้ไปขายนั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็สอนโดยมีคอมอยู่ทั้งหมด 6 เครื่องที่ใช้งานได้นะครับ ผมสอนตั้งแต่การจับเมาส์และก็การฝึกพิมพ์ของเด็กป.1 นะครับ ถามว่าเด็กๆชอบไหม ดูสีหน้านางพวกนี้สิครับ <laughs> และผมก็สอนเขียนโปรแกรมเบื้องต้นด้วย Scratch นะครับในชั้นประถมจนไปถึงการเขียนโปรแกรม Python นะครับในชั้นมัธยม แต่ผมก็สอนในสิ่งที่ผมถนัดลงไปด้วยนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์มีเดีย แต่ผมก็สอนได้ไม่ลึกเท่าไหร่อะเพราะว่าคอมสเปคมันไม่สูงอะเนาะแต่ก็เหมือนฟ้ามาโปรดนะครับ เพราะว่ามีข้อความแชทขึ้นมาจากไลน์ครับ แล้วบอกว่าน้องโอมคะ ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีจะมาบริจาคคอมพิวเตอร์ให้ ผมนี่ตกใจแล้วก็ดีใจในเวลาเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวผมมาเล่าต่อใน part ที่2นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ